อ้าว ก็เสร็จพิธีกรรมลงเรือประจำตำแหน่ง
เอาเรือใครเรือมันลำลำใหม่ห้าบาทเดี๋ยวลงด้วย
อยู่แถวไหน พี่ว่า บอกว่าอยู่แถวไหน แถวนี้ บ้านเราหัวเก่า ไปถึงแล้วใช่ไหม ไป บ้านหลังไหน
แล้วผ่อนน้ำมือมันต้องคอยเอามือ แก้แล้วมั้งแล้วผ่อนไม่ลง
สองให้ดึงไปฝั่งโน้นให้ดึงไปฝั่งโน้น ข้ามไปฝั่งโน้น
แต่มันตรงตามก่อนตรงหัวก่อน ดันหน่อยดันหน่อยติดเครื่องดันหน่อยดันหัวเบ้หน่อย
ไม่ใช่เดี๋ยวทำดันก็ลงแล้ว
ลุ่มไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลองเราดูนี่
งานดี
หมอมาที่นี่เลย
ฮะ ไม่เดี๋ยวดึงมันหน่อยได้ไงเดี๋ยวเราคอยเชือกได้
ทิ้งเลย
เอานี่จะได้เห็น
เออ
โถตั้งนานไม่ขอ
ไม่ ไม่ได้นี่ตัวเองหรอกไอ้วันมันมองไม่เห็น
ไม่ได้ save ตัวเอง
ไอ้วันมองไม่เห็น
แต่ถึงก็เอาล่มมา แก้เลย กดกด ไม่จมนี่หว่ากดทางนู้นทางนี้ลอย เฮ้ยระวังตกน้ำนะไปจับได้ไหมครับ
ได้กระทำบายศรีปากช้างเพื่อเป็นการสักการะ และบูชา องค์พ่อนาคา องค์พระยานาคี องค์แม่ศรีคงคาเทวี ขอให้ขอนของข้าพเจ้าได้เกิดขึ้นขึ้นมาด้วยเถิด ขอจงจุติเกิดขึ้นด้วยเถิด
ก็ออกแรงหน่อยไม่งั้นเวลาหน้าหนาว
มีก้อนเดียว
ทำไมอ่ะ
น้ำอ่อนแล้วน้ำอ่อนแล้วอ่อนหน่อยหน่อย
อยู่แนวไหนครับ
เอ้ยตนบบอกบอกว่ามันต้อง ลงตรงนู้นต้องไปตรงนู้น
ประมาณไหนครับ
อยู่หน้าทุ่นประมาณสักสิบวา
ทุ่นไหนครับ
นู่นนะที่เขาทิ้ง
ที่เขาวางไว้ครับ
ประมาณ
ทุ่นชมพู
เออเผื่อขึ้นไปได้เกาะ
ใกล้อ่ะ
เอาไปทิ้งใกล้ๆด้วยเอา เอาทุ่นไปด้วยไปทิ้งใกล้ๆนั่น
นี่ นี่นี่ยกยกนี่ยกนี่ เออวางไว้เลยอย่าไปโดนเดี๋ยวให้ของ
ช่วยยกนี้แล้วหัวลอยแล้ว
เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวยก
มันลื่น
ยกไม่ไหวหน่อย
เอาเนี่ยเชือกไปเชือกไปคู่เลยเชือกไปคนละเส้นเนี่ยแบ่งมาที่เส้นเนี่ยแบ่งมาที่เส้น
ไปยกให้ร้อยแล้ว
ระวัง
หมดแล้ววางได้วางได้วางได้ ดึงเรียงก็ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ไปเลย
ดูประคองให้ไป
ไปเยอะเลย
เอาหมุนหมุน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังไม่เจอ
เหมือนกัน โอ้ต่อท้ายเลยนะ ต่อท้ายเอาไหม
อยู่ที่วัดกันได้ ยังอยู่ที่วัดก็ ขอกลับแล้วเหรอ บอกกำลังจะกลับ เจอบอกแม่เจอแล้วนะกำลังจะกลับ
ผูกเชือกเรือให้สั้นหน่อยก็ได้ไม่ต้องให้ขึ้นมาถึงเนี่ยให้ดันแค่นี้
รู้แล้ว
เขามีลำหน้าอยู่สองลำ
เอาหรือแล้ว
โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวโดน
เบาเบาเบา
ทำไมไม่เตรียม
ทำไมไม่เตรียมรู้ว่ามาอะไร
เด็กมีน้ำน้ำหอมน้ำหอมอะไรไหมพวกดอกไม้อะไรอ่ะ
หญิงขึ้นมาช่วยแล้วทำไมไม่เตรียมรับหญิง
ถ่ายอะไร ไปมาด้วย
ร่างหม่อมแกจะตายอยู่แล้วมึงไม่สงสารเรา
ใจเย็น
น้ำอบอะไรก็ได้แล้วดอกไม้
ข้างบนก็มี
เตรียมเลย
ทำไมไม่เกี่ยง
ก็นั่งที่แพไป
ไม่เป็นแต่คนข้างบนไม่เกี่ยงล่ะ
เอียงได้ไหมเอียงเอียงเอียงไป เอียงเอียง
รีบไปรับเลยตรงนู้นน่ะ
ไม่ได้ออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน เต็มที่นาย เหยียดเหยียดให้เต็มเหยียดให้เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วนะ
เอาหน้าหน่อยยกน้อยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เอารถ
ทิ้งนี้ก่อนก็ได้เอาทิ้งทิ้งทิ้งโคนใหญ่เลย
นี่ โคนใหญ่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวก็ตัดที่มาเดี๋ยวให้วางไปก่อน
ไปนี่ไม่ได้
ทิ้งหมุนหมุนไปออกข้างนอกไปออกข้างนอกไปออกข้างนอก
จัดใหม่
เดี๋ยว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 
ของนู้นต้องไปเข้าตรงนู้นสิ
เอาค่อยๆลุกตั้งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดิไป
แม่หญิงขึ้นเลยไหม เอาขึ้นเลยไหมคะ ขึ้นเลยไหม ตอนนี้ก่อนไหม
น้องอายขึ้นมา
อะไรนะ
น้องอายอ่ะขึ้นมา
อะไรไว้
เอาเอาเนี่ยเลื่อนไปด้านข้าง อันนี้เลื่อน
ทั้งตัวเลยนะ
อยากได้ผ้าขาวใหม่
ผ้าขาวใหม่
อยากได้ผ้านุ่งขาว
เดี๋ยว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 มีแล้วมีแล้ว ยืนดูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน อยู่ด้านหลัง พี่จิตเอาปูยาวมานี่ก่อนคอยไปไป
ไม่ต้องร้องแล้วไม่ร้องแล้วเนี่ยเนี่ยพอไหมร้องได้แล้ว
เอาไปให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นไปเอาเยอะเยอะ
มีอะไรมารับ วางวางบนนี้ นี้เลย
เอาผ้านี้รองอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าคะ น้ำอบตะกร้า